สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้ามาจ้าพี่น้องวันนี้มากินขนมจีนน้ำเดียจ้านี่จ้าน้ำยาของเราก็คือ ขนมจีนน้ำยาแกงไก่กะทิจ้ะ เดียบ่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะ <laughs> อันอากงเฮ็ดจ้ะ พอเฒ่าแก่เดียเฮ็ดจ้ะเพิ่นก็ให้เดียแบ่งมาจ้ะ เดียก็เลยแบ่งมากินกับขนมจีนจ้ะเพิ่นก็ให้มาทุกอย่างเลยจ้ะเทิงขนมจอกขนมจีนเนี่ยจ้ะเพิ่นใส่หน่อไม้นำจ้ะ เดียก็เลยเอามาอัดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมีตีนไก่นำจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บๆกับเดียจ้า ตีนไก่ใหญ่มากพี่น้องเลย มีตอนหน่อไม้นำพี่น้องเป็นกับข้าวไทยๆเลยเนาะ เดียก็บ่ค่อยถนัดปานใดกับข้าวไทยจ้ะ เดียถนัดตั้งแต่กับข้าวลาวๆบ้านเดียวนะจ้ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับเดียจ้ะ มี เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะจ้ะเพิ่นถามเดียว่าเออน้องเดียคือบ่ถ่ายกล้องทางนอน <laughs> เดียย้านมันบ่ชัดจ้ะเดียก็เลยถ่ายทางตั้งจ้ะแต่ว่าต่อไปนี้เดียสิถ่ายทางนอนให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า มาจ้าขนมจีนกับเดียจ้ะพี่น้อง เต็มถ้วยพี่น้อง ผักของเราก็สิมี มะเขือมะเขืออันนี้เดียก็บ่รู้จักมะเขืออันนี้ก็เป็นตาฮักพี่น้องมะเขือ <laughs> แล้วก็มะแตงจ้ะมาจ้ะแซ่บๆกับเดียอุ้ยพี่น้อง อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ผักเดียวไว้ข้างๆนะจ๊ะ เดียกินคนเดียวเดียกินตรงเลยเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้ะ มาเด้อพี่น้องมากินกับเดียเด้อ กำลังเลิกงานพี่น้องน้ำก็บ่ทันได้อาบอยู่ เลิกมาแล้วก็มากินขนมจีนก่อนจ้ะ สิกินเบิดบ่น้อพี่น้องเอ้ย มีตีนไก่นำจ้ะ มะเขือ แซ่บพี่น้อง แซ่บอยู่แต่แต่ถ้ามากันพี่น้องได้ยินเสียงอิหยังบ่จ้ะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะน้องชายเดียเพิ่นก็กินข้าวอยู่ข้างๆนี่ล่ะจ้ะแต่เพิ่นบ่เข้ากล้องนำเดียกินขนมจีนนำกันนี่ล่ะจ้ะ ชวนเข้ากล้องนำก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย ถามว่า น้ำยาอันนี้ก็แซ่บบ่ก็แซ่บอยู่จ้ะแต่ว่าส่วนตัวเดียมัก น้ำยาลาวๆบ้านเดียจ้ะน้ำยากะทิป่าจั่งซี้จ้ะ เอา มาเลย ขอสวยคำบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเฒ่าแก่เดียเพิ่นก็ฮู้เนาะเจเดียว่าเดียเฮ็ดช่อง YouTube นะเพิ่นก็ว่าเอาตักไปเยอะๆเลยเพิ่นก็ว่าแล้วก็ไปถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยเพิ่นว่า อืม แซ่บจ้าแซ่บแห้งพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยๆพี่น้อง น้องมะเขืองามๆน้อยๆอ่อนๆแต่ว่ามะเขือกับมะแตงเดียไปซื้อเอง เดี๋ยวขอเติมน้ำอีกสักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมาสดน้ำ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำกันนานๆเนี่ยเด้อจ้ะ อืม เตรียมมักหน่อไม้หน่อไม้หวานๆพี่น้องแล้วก็อ่อนๆ อย่าสิปากเด้อพี่น้องอีหยังหลุดออกจากปากก็อย่าสิปากเลย คีบตะเกียบบ่ค่อยเป็นจ้ะ ต่อไปนี่ข้อยย้านได้ ข้อยย้านไก่ได้แล่นออกจากถ้วยอยู่พี่น้องย้านขาไก่ได้แล่นออกจากถ้วยอยู่ อืม มี พี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ผู้หญิงนี่กินเยอะเนาะเพิ่นว่าสิ <laughs> อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ พอเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะจะได้กับฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อจ้าเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าสิได้บ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของเดียเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสบายดี